ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาแฟนๆ Autospinn ทุกคนนะครับ มาพบกับ Big Bike จาก Yamaha คันนี้กันครับ FZ-09 ครับ หรือชื่อ MT-09 ในเวอร์ชันยุโรปครับผม รถคันนี้นะครับ เป็นรถที่ผสมสไตล์ระหว่าง Naked และ Motard กันได้อย่างลงตัวครับ เป็นรถที่น่าสนใจมากอีกคันหนึ่งครับ ในราคาที่คุณพร้อมจับจองเป็นเจ้าของได้อยู่ที่ 4.35 แสนบาทเท่านั้นครับ จะเป็นยังไงลองมาดูกันดีกว่าครับ ครับผม Yamaha FZ-09 นะครับ เป็นรถที่ผสมสไตล์ระหว่าง Naked และ Motard อย่างลงตัวครับ โดยที่คันนี้นะครับมีน้ำหนักเพียงแค่ 188 กิโลกรัมเท่านั้นครับ ในขณะที่ความสูงเบาะมีอยู่เพียง 815 มิลเท่านั้น ซึ่งจะทำให้ผู้ที่มีสรีระส่วนสูงไม่มากก็สามารถขับขี่รถสไตล์ motard คันนี้ได้อย่างง่ายดายนะครับ ดูจากรูปลักษณ์ครับจุดเด่นของรถคันนี้นะครับก็คือท้ายที่จะดูโล่งครับจากเบาะแบบตอนเดียวนะครับที่ราบเรียบอยู่ในระนาบเดียวกันไปครับแล้วก็ในส่วนของอีกจุดเด่นหนึ่งนะครับก็คือไฟท้ายแบบ LED ครับที่จะดูรับกับช่วงท้ายที่โล่งตรงนี้ครับผม แล้วรถคันนี้นะครับจะเป็นสีเทาแล้วก็ไฮไลท์ล้อจะเป็นสีน้ำเงินครับซึ่งจะทำให้ดูมี contrast ของตัวรถจัดขึ้นมามากขึ้นนะครับนอกจากนั้นครับผมในส่วนของท่อไอเสียครับก็จะเป็นท่อแบบพิมพ์นิยมใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็คือการออกแบบดีไซน์ท่อไอเสียแบบออกใต้ท้องรถด้วยกันครับผม ครับผมเรามาดูกันที่จอมาตรวัดของ FZ-09 กันนะครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่ามันเป็นจอแบบ LCD ดิจิตอลนะครับผมจะเห็นรายละเอียดลูกเล่นนะครับเริ่มกันตั้งแต่สเกลบอกวัดรอบเครื่องยนต์ในแนวนอนนะครับแล้วก็มีบอกวัดความเร็วนะครับเป็นตัวเลขอยู่ตรงกลางครับผมทางด้านมุมซ้ายนะครับเราจะเห็นว่ามีลูกเล่นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือจะมีบอกตำแหน่งเกียร์ด้วยนะครับ และไอตัวโหมดที่อยู่ตรงกลางที่เราเห็นนะครับ อันนี้คือ Standard A B อันนี้คือโหมดในการขับขี่นะครับซึ่งมีอยู่3โหมดด้วยกันครับผม กลับมาที่เครื่องยนต์ของ fz-09 กันนะครับ fz-09 ครับมีเอกลักษณ์จุดเด่นอยู่ที่เครื่องยนต์แบบ cross plane 3 สูบเรียงนะครับมีความจุอยู่ที่ 847 cc ครับโดยสามารถปั่นแรงม้าได้ออกมามากถึง 115 ตัวนะครับในขณะที่แรงบิดได้มากถึง 87 นิวตันเมตรเลยทีเดียวครับผม นอกจากนั้นครับในส่วนของเบรกครับเป็นแบบจานคู่หน้านะครับขนาดแกน 298 มิลลิเมตรครับเป็นแบบคาลิเปอร์ 4 สูบนะครับในขณะที่ด้านหลังนะครับเป็นแบบคาลิเปอร์ 1 สูบครับขนาดของจานจะอยู่ที่ 245 มิลลิเมตรครับผม ในส่วนของระบบการสะเทือนนะครับ ทางด้านหน้าเนี่ยครับจะเป็นแกนโช้คขนาด 41 มิลครับซึ่งจะสามารถปรับ preload ทางด้านหน้าตรงหัวแกนโช้คได้นะครับในส่วนของด้านหลังครับก็จะเป็นสปริงโช้คอัพเดี่ยวครับแต่ว่าเราจะมองเห็นว่ามันจะเป็นโช้คอัพแบบวางนอนนะครับในขณะที่มีกระเดื่องยกโช้คอยู่ทางด้านล่างด้วยครับผม ว่ากันแต่นะครับรายละเอียดมันอัดแน่นขนาดนี้แล้วครับ fz-09 มันจะขี่ดีกันสักแค่ไหนเชียวผมว่ามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ครับผมหลังจากที่เราได้ลองขี่เจ้า fz-09 ดูนะครับขุมพลังระดับ 115 แรงม้าจากเครื่องยนต์ 3 สูบ cross plane ตัวนี้นะครับต้องบอกว่า มีแบบเหลือเฟือในการใช้งานเลยจริงๆครับผมกับโหมดการขับขี่ที่มีให้ถึง 3 แบบนะครับโหมด A ก็คือการตอบสนองแบบสปอร์ตนะครับก็คือเมื่อเราเปิดคันเร่งปุ๊บนะครับรอบเครื่องจะมาให้เรียกใช้ทันทีครับกำลังเครื่องมาเต็มครับผมในขณะที่โหมด Standard นะครับก็จะเหมาะสมกับการขับขี่แบบทั่วๆไปครับส่วนโหมด B เนี่ยครับอาจจะเหมาะกับในช่วงบางเวลาเช่นขณะที่รถติดมากนะครับหรือว่าช่วงที่ฝนตกอะครับเพราะโหมดนี้ครับจะหน่วงการตอบสนองของคันเร่งไฟฟ้าอยู่ครับแล้วก็มีการตัดกำลังเครื่องยนต์ไปในบางส่วนนะครับผม เรากลับมาพูดถึงในส่วนของ feeling การควบคุมตัวรถกันต่อนะครับ fz-09 คันนี้ครับมีน้ำหนักเพียงแค่ 188 กิโลกรัมนะครับแล้วก็ความสูงเบาะที่ไม่มากนะครับเพียง 815 มิลครับทำให้การควบคุมโดยทั่วไปครับกับผู้ที่มีส่วนสูงไม่มากหรือน้ำหนักตัวไม่มากนั้นนะครับเป็นไปได้อย่างคล่องแคล่วนะครับในการ หักเลี้ยวรถนะครับ มันทำได้อย่างง่ายดายครับผม ในส่วนของเรื่องเบรกนะครับเบรกแบบ4สูบที่ว่าไปครับตัวนี้ต้องยอมรับว่าเบรกดีมากครับเบรกจิกแน่นมือมากเลยครับไม่ว่าเราจะเปิดคันเร่งมาแรงแค่ไหนครับแต่เราต้องพึงระวังเอาไว้นะครับว่าคันนี้ครับไม่มี ABS มาให้เพราะฉะนั้นการลงเบรกโดยเฉพาะเบรกหลังครับลงมากๆเนี่ยครับจะมีโอกาสความเสี่ยงต่อล้อล็อกสูงเหมือนกันครับผม แล้วก็ปิดท้ายกันในเรื่องของระบบการสะเทือนนะครับจากที่เราบอกไปครับถึงแม้ว่าจะเป็นโช้คหลังเดี่ยวแบบแนวนอนนะครับซึ่งตามนิสัยปกติแล้วมันมักจะค่อนข้างแข็งนิดนึงนะครับแต่ว่าตัวนี้มีกระเดือกยก support อยู่ครับทำให้ในเรื่องของการโดยสารนะครับ ค่อนข้างถือว่านั่งได้อย่างสบายเลยทีเดียวครับแต่ว่าถ้าหากมีผู้ซ้อนไปด้วยนะครับหรือว่าขับขี่ที่ความเร็วสูงสักนิดนึงนะครับก็อาจจะพบว่าอาจจะดูนิ่มไปนิ่มต่อการใช้งานไปสักนิดหนึ่งครับผม เรามาสรุปกับ fz-09 กันนะครับ fz-09 ครับเป็นรถแบบนำเข้าทั้งคัน Complete Bike นะครับราคาอยู่ที่ 435,000 บาทครับหากเทียบกับคู่แข่งในคลาสเดียวกันแล้วนะครับก็ต้องถือว่ามันเป็นอีกหนึ่งรถที่น่าสนใจทีเดียวครับกับความดิบดุดันนะครับขี่สนุกมากมายเลยครับแต่ว่าในส่วนของลูกเล่นนะครับที่ว่ายังไม่มีระบบ ABS และ Traction Control นะครับก็อาจจะเป็น จุดด้อยไปสักนิดหนึ่งครับหากเทียบกับคู่แข่งครับผม เอาเป็นว่าท่านใดที่สนใจนะครับก็ไปลองขี่ Yamaha fz-09 คันนี้ที่ Yamaha Rider Club กันได้เลยครับผม